สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ช ม วันนี้นะคะเราก็มีนัดแจกรางวัลสีสันบันเทิง Award ประจำปี 2553 กันต่อค่ะ
คราวนี้เป็นคิวของนักแสดงชายตัวพ่อที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ปีนี้มีเซอร์ไพรส์แจกรางวัลพิเศษกันด้วย
โอ้โหอยากรู้จังเลยอะพี่แหวน
แหมงั้นเราไปแสดงความยินดีกับรางวัลแรกกันก่อนเลยดีกว่า
กับรางวัลดาวรุ่งชายแห่งปีค่ะ
แจ้งเกิดเต็มตัวนาทีนี้ชื่อเสียงของนายไฟแห่งดวงใจอัคนีทำหัวใจสาวๆโดนล้อมและลายกันเป็นแถวส่งผลให้ณเดชน์คูกิมิยะคว้าตำแหน่งดาวรุ่งชายแห่งปีไปตามคาด
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย สีสันบันเทิง Award ปี 2010 ดาวรุ่งชายแห่งปีณเดชน์คูกิมิยะ
ขอบคุณสีสันบันเทิงก่อนครับผมที่ว่า ได้มอบรางวัลนี้ให้เป็นเหมือนเป็นพลังเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปครับ ก็จะเอารางวัลนี้แหละครับเป็นที่ยึดนะฮะในการก้าวไปข้างหน้าอยากจะขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยติดตามแล้วก็ให้โอกาสมาเสมอฮะแล้วก็จะเอารางวัลนี้ไปฝากคุณแม่ที่บ้านด้วยครับขอบคุณมากครับผม
ลีลาเหลือรับประทานแถมระดมศัพท์ขั้นเทพของเพศที่ 3 ได้กระแทกหูโดนใจแฟนๆ จนต้องเพิ่มรางวัลพิเศษตัวจี๊ดแห่งปีให้เจมดแดงเลยค่ะ
รางวัลนี้ชื่อตัวจี๊ดยอดเยี่ยมแห่งปีซึ่งหมายความว่าคุณแสดงเรื่องนี้ได้เหมาะสมสมบทบาทมากจนคนเชื่อว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับก็พวกเราขอแสดงความยินดีนะครับ
รู้สึกยินดีมาก โอ้ยแบบว่า ซึ้งมากน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย บทดีผู้กำกับดี ผู้จัดดี ช่องดี คนดูดีๆ คอยชมมันก็เลยเป็นเจ๊มดแดง ต้องขอขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ Thank you mom, thank you daddy, thank you my wife, thank you my daughter นะฮะ I love you all.
โชว์พลังร้ายเหี้ยมเกรียมสมใจแฟนๆ จนคว้าดาวร้ายแห่งปีไปอย่างไร้คู่แข่ง
รางวัลดารายอดเยี่ยมแห่งปีให้กับด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสีสันมากสำหรับรางวัลนี้นะครับ ทุกรางวัลที่ได้รับนี่ปลื้มมากที่สุดทุกรางวัลเลย โดยเฉพาะรางวัลนี้อยากจะขอมอบความดีนี้ให้กับแก๊งสามโหดเป็นการกลับมาเล่นละครกับช่อง3เรื่องแรกแล้วได้รางวัลนี้ถือว่าที่สุดครับ
ว่าจะเป็นตัวร้ายหรือตัวดีแต่แฟนๆ ก็รักพระเอกคนนี้เสมอสมเป็นพระเอกในดวงใจแห่งปี
ล่าทาค่ะพระเอกในดวงใจแห่งปี
เย้
ดีใจไหม
อันนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่จริง
ตื่นเต้นฮะดีใจฮะขอบคุณทุกๆคนเลยฮะที่โหวตให้นะฮะยังไงก็ เอาอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานละครออกมาดีๆต่อไปเรื่อยๆทุกๆบทบาทแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
เป็นพระเอกนอกกรุงเทพที่คนนิยมกันตลอดแถมล่าสุดยังแรงจัดกับบทเจ้าฮะเลยเหมาะที่สุดแล้วกับรางวัลเจ้าชายภูธร
เจ้าฮะไอ้เจ้าเอารางวัลมาให้เจ้าฮะเอ๊มีคนตบมือให้เจ้าด้วยฮะ เจ้าอย่าร้องไห้สิฮะ
เจ้าชายภูธรแห่งปีนะครับ ก็จะเป็นอีกหลายๆปีก็ดีนะฮะขอบคุณมากครับ
คิงก็ราคาก็แรงได้ใจคนดูสุดๆก็ต้องนายกระเพราที่เผ็ดแซ่บใส่คุณหนูขวัญอุมาในสวยรัชโสจนคว้ารางวัลไอดอลคู่กัดแห่งปีไปครองค่ะ
คู่กัดแห่งปีนะคะก็คือนายกะเพราค่ะ เย้ น่ารักดีรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจว่าก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่ได้มานะครับชื่อรางวัลน่ารักมากครับคู่กัดแห่งปี
จากละครเรื่องสวยเลิศเชิดโสด
ดีเลยคุณขวัญอุมาแบบมามอบให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ
มาสง่างามหล่อเหลาขาวสะอาดปากแดงของเจ้าชายภูวเนศในธาราหิมาลัยทำให้แฟนๆอยากเจอชะตาฟ้าลิขิตเหมือนหมอน้ำจนคว้าตำแหน่งเจ้าชายในฝันให้เลยค่ะ
รางวัลเจ้าชายในฝันแห่งปีได้แก่ อติชาติชุมนานนท์
ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการสีสันบันเทิงแล้วก็ช่อง 3 ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามละครเรื่องธาราหิมาลัย
ออกจากป่ามาปรากฏตัวหน้าจอคราวนี้ไม่เสียแรงเพราะทำให้สาวๆเพ้อคลั่งว่าเป็นวนิดาทั่วประเทศต้องมอบรางวัลพระเอกยอดนิยมแห่งปีให้ไปนอนกอดแก้หนาวในป่าซะเลยค่ะ
สีสันบันเทิงเป็นรางวัลสีสันบันเทิง Award นะครับผม
ก็ต้องขอบคุณที่การกลับมาของเจษฎาภรณ์ในคราวนี้ ก็ทำให้ได้รับการต้อนรับอย่างดีและอบอุ่นเหมือนเดิมจากทุกๆคนนะครับ
เป็นใบ้พูดไม่ได้แต่สามารถสื่อสารกับคนดูได้ด้วยสายตาสีหน้าท่าทางชนิดน้ำตาท่วมหน้าจอไม่ให้ไม่ได้แล้วกับนำชายยอดเยี่ยมแห่งปี
นำชายยอดเยี่ยมปีนี้จากสีสันอวอร์ดค่ะโดนัทขอมอบรางวัลนี้ให้กับ พี่ชายชาติโยดมค่ะ
เป็นรางวัลแรก ของปีนี้ ที่ได้เลยดีใจมากจริง
แต่พี่ชายพูดไม่ได้ไม่ใช่หรอในเรื่องนี้
นั่นน่ะสิ
ต้องอ่านให้แสดงความรู้สึกโดยไม่ต้องพูด
ขอบคุณแค่นี้ก็ยังพูดอยู่อีกยังไม่เลิก
ดีใจด้วยค่ะ
1 ปีมี 365 วัน แต่ไม่มีวันไหนที่แฟนๆ ปฏิเสธไม่รักพระเอกเคนธีรเดชสมควรรับตำแหน่งใหม่เป็นพระเอก perfect ที่สุดแห่งปีไปครอง
พระเอกขั้นเทพแห่งปี
นี่มันคือเรื่องจริง
พระเอกขั้นเทพแห่งปี
แบบดีใจออกนอกหน้าใหญ่เลยอ้าวมันเป็นเรื่องตลก
ก็อันนี้ล็อกไว้ฮะ จองไว้ก็ขอบคุณสีสันบันเทิงแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามละครแล้วก็โหวตให้ครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณครับ
เบื้องหลังความสำเร็จของละครหลายเรื่องได้ผู้กำกับคนนี้ยอมเล่นเป็น stand-in นางเอกคู่ซ้อมให้พระเอกตบจูบลูบคลำสารพัดรูปแบบเปลืองตัวขนาดนี้ต้องยกให้เป็นผู้กำกับยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
เอาแก้มให้เห็นนะ ผู้กำกับยอดเยี่ยมแห่งปีครับขอบคุณ โอ้โห จริงๆแล้วรางวัลนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานของละครเรื่องวนิดาไซโศกแล้วก็ทุกๆเรื่องที่ทำมาในปีนี้รวมทั้งดวงใจอัคนีด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามชมและให้กำลังใจละครทั้ง3เรื่องนี้มาตลอดขอบคุณครับ
เข้มข้นเหมาะเจาะทั้งเรื่องแถมปลูกเพลงบุพเพสันนิวาสและเต้นลีลาศย้อนยุคให้กลับมานิยมอีกครั้งละครยอดเยี่ยมแห่งปีต้องเป็นวนิดาเท่านั้นค่ะ
รางวัลสีสันอวอร์ดปี 2010 นะคะ ได้แก่พี่ดาค่ะ
เป็นรางวัลที่ภูมิใจมากๆ เป็นการโหวตจากเพื่อนๆ น้องๆ ร่วมอาชีพกันนะคะ แล้วก็ดีใจมากฝากขอบคุณทุกคน แล้วก็ฝากขอบคุณประชาชนคนดูด้วยนะคะสำหรับที่ช่วยเชียร์ละครวนิดาค่ะ